สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราได้สร้างตัวละครนะครับสร้างฉากแล้วก็ใส่ข้อความใส่เสียงนะครับใส่บทพากย์ใส่คำพูดของตัวละครและก็ทำออกมาเรียบร้อยจนจบเรื่องของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการนะครับที่จะดาวน์โหลดการ์ตูนแอนิเมชันที่เราได้สร้างออกมาหนึ่งเรื่องของเราจะมีวิธีการดาวน์โหลดการ์ตูนของเราออกมาเป็นคลิปวิดีโอได้อย่างไรนะครับโดยวิธีการดาวน์โหลดนะครับให้กดไปที่เครื่องหมายตรงนี้นะครับดาวน์โหลดที่อยู่ด้านบนซึ่งจะเป็นรูปกล่องและมีเครื่องหมายอ่าซึ่งจะเป็นรูปกล่องและมีเครื่องหมายแบบนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปที่เครื่องหมายนี้เพื่อดาวน์โหลดจะปรากฏหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับคำว่า Save Video แบบนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็กด Save Video ของเราได้เลยครับ เมื่อกด Save Video เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าจะให้ Export ออกมามีโดยมี Subtitle ด้วยหรือไม่หรือไม่มี Subtitle เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับก็กด ลงไป หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะทำการ Render แล้วก็ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอของเราเราก็รอสักครู่หนึ่งถ้าหากว่าเราทำการ์ตูนแอนิเมชันของเรายาวนิดนึงนะครับคลิปวิดีโอในการดาวน์โหลดก็จะยาวนานนิดนึงนะครับเราก็รอให้เขาดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับ อ่าและเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับโดยเราสามารถที่จะแชร์ออกไปหรือไม่แชร์ก็ได้นะครับและวิดีโอของเราก็จะเซฟอยู่ในเครื่องในโทรศัพท์มือถือหรือในแท็บเล็ตของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็จะเซฟอยู่ข้างในนี้เป็นที่เรียบร้อยนี่วิดีโอก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับของผมที่ผมเซฟเมื่อสักครู่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับเราก็สามารถกดดูและนำวิดีโอของเราเนี่ยไปใช้นะครับในการทำงานอื่นๆหรือว่าสามารถนำไปตัดต่อในแอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับ เอาละครับแล้วเราก็จะไปดูนะครับคลิปวิดีโอที่ผมได้ตัดต่อสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับในการทำการ์ตูนแอนิเมชันของเราได้ในคลิปต่อไปนะครับ